ไอ้ส้นตีนนี่ต่อไปมึงอย่ามายุ่งกับกู ไอ้สัตว์ ไม่เคยคิดจะทำให้กูหรอกไอ้เหี้ย
งอนอย่าร้องไห้ดิกินข้าวก่อน
ไม่แดก
อะไร ลาลา
แล้วช้อนกินปากแล้วก็มาแหย่
ยังไม่ตัดปาก
ลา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 
แล้วเล่นไม่เน็ตอ่ะอยู่เฉยๆก่อน
ลาลาลา
ทำตัวดี
ต้องมายุ่งกับกูไอ้เหี้ย ให้ทำอะไรให้กูไม่มีเลยสัตว์
เวลาคนเขาจะขอความช่วยเหลือคุยดีหมด
กูไม่คุยคนอย่างกูพูดเพราะไม่เป็น
ก็แบบนี้แหละ ทำนิสัย
อะไร
แล้วที่ใส่กูอย่างนี้อ่ะ
ไม่ได้แล้ว
เออเออเออ
ไม่ได้ช่างแม่งเลย
ไม่ต้องให้เล่น
ไม่ต้องให้เล่นเนาะ
ไม่เล่นกูก็ไม่ง้อมึงไงแชมป์
อ่ะเมื่อกี้พูดอะไร
โอ้โห มึงไม่มีแดกมึงไม่มีเงินมึงอย่ามาขอกูในบ้านน่ะของกูทั้งนั้นเลย
เออทวงบุญคุณมีการทวงบุญคุณ
เอามาสิ10,000อ่ะ
ทวงบุญคุณ
กูไม่ได้ทำหมามาหาแดกอะไรตอนเนี้ย
แต่เน็ต มันต้องใช้ดูนะ
มีการทวงบุญคุณ แม่จะทำอะไรอ่ะ
เน็ตมันต้องใช้ดูนะ
แม่จะทำสมัครอะไร
เอาพวกมึงบอกว่าสมัครอะไรให้กูอ่ะมึงก็สมัครให้กูก็ได้
อ๋อ อ๋อจะเล่น TikTok แม่มึงก็สมัครให้แม่หน่อยดิวะแชมป์
ไอ้เหี้ย
ก็เนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ยนั่งสมัครให้เหรอ
ใช่สิคนอย่างมึงอ่ะ
แม่ก็พูด
เวลาทำกับคนอื่นนะดีนะ
แม่ก็พูดจาเพราะๆดิลูกมันก็ทำให้
กูพูดไม่เป็น
ใช่ ให้กินก่อน
ไอ้แชมป์มึงก็ทำให้หน่อยมึงอย่าแหย่เขาเลยว่ะกูขอร้อง
ให้เขากินข้าวให้หมดก่อนแล้วค่อยเล่น
หมดที่อะไร
กินให้หมดแล้วค่อยเล่น
ไม่เอา
ทำนิสัย
แดกได้แค่นี้กูดีใจในหาแล้ว
มันก็ไอ้แชมป์มันห่วงแม่แม่เดี๋ยวแม่ดู
ห่วงที่อะไรอ่ะ มีเงินน่ะห่วงกูแต่ด่านิดหน่อยไม่พอใจเยี่ย
แชมป์มึงทำให้แม่หน่อยไปเขาบ่นเดี๋ยวเขาบ่นนะไปให้แม่เล่นเพราะว่าเขาจะได้แก้เหงา
ก่อนแล้วแม่ทำตัวโตๆแข็งแรง
ไม่แดกก็ได้นะกูอ่ะ
เร็ว เออเร็ว
ไอ้สัตว์
เร็วดิกินดีๆ เออเคี้ยวเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวเดี๋ยวติดคอ
โอ้ยนิดเดียวเลยหน้าหนังเลย
มึงไปเสิร์ฟใกล้ๆหน่อยดิ
ค่อยๆเคี้ยวเดี๋ยวติดคอ กินน้ำตาม
กินดีๆลูกจะได้สมัคร TikTok ให้นุกทำไม่เป็นถ้านุกทำเป็นนุกทำให้แม่แล้ว
เนี่ยกินผักตามเข้าไปด้วยประโยชน์ผักต้ม
กูแดกถุงนี้ถุงที่สองแล้วข้าวเนี่ยเนี่ย
มันก็กินรีบกินให้หมดจะได้สมัครให้เร็วๆ
ไม่เอาอิ่มละ
เอาแม่กินนิดเดียวมันไม่ได้มันต้องกินเพิ่ม
ไอ้นกกูกินมากนะกูก็อ้วนสิกูก็อ้วกสิ
เออ
มันไม่อ้วกหรอกก็แม่ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เที่ยงเลยนะแม่ไม่ยอมกินอะไรแม่นอนอย่างเดียวซมเลยอ่ะ
อ้วน
โอ้แถมด้วยได้อีกร้านไหนวะ เอาลวดไปคืนเขาหน่อยดิโอ้โห
โล่งดี
ลวดอะไรอ่ะ
เนี่ยเมื่อไปบอกเขาเลยว่ามีลวดจริงๆเนี่ย
อันกิน
ตำน้ำพริกเหรอ
ไม่ใช่ปลานึ่งไง
ปลา
ปลาเหรอ
โอ้มีลวดดีไว้กินไม่
ไม่เป็นไรไม่ต้องมีปัญหาแล้วกินให้หมดเลยจะได้สมัครให้
อ่ะกินเลยให้หมดเร็ว
ไม่แดกหรอก ไม่ กูกินไม่หมดหรอกถ้ากูไม่แดกนะไม่ทำให้กู
กินคำเดียว
อีกคำเดียวนะ
กินคำเดียว อันนี้เราพิมพ์เข้าไปอยู่คำเดียว
อ้ายกินคำเดียวค่ะ นี่น่ารักที่สุดเลย
ไม่สองคำนะ
น่ารักเลยแม่ไม่สบายนะคะ วันนี้ก็กินเป็นปลาป่น เป็นปลาป่น
อืมอ่ะ
ไม่เผ็ดนะอร่อยนะแม่นะ
มึงว่าหมักให้เขาเหรอ
กูสมัครเป็นที่ไหนล่ะดอก
ก็ ล็อกอินมาเฟซบุ๊กมึงไงแต่มึงต้องออกเฟซบุ๊กมึงด้วยนะ
ไม่เอาไม่อยากให้แม่เล่นของหนู
เอามันต้องได้อย่างไรเออเดี๋ยวไปกดอะไรมั่วอีก
เออเดี๋ยวเขากดไปมั่ว
ไปส่งข้อความให้มั่วตัวหมดเลย
ให้สมัคร TikTok
กูไปส่งใครอ่ะกูส่งข้อความแบนเหรอ
โอ้โหเยอะแยะเลยส่งมั่วไปหมดเลย
อะไรก็ไม่รู้
เคยส่งให้ใครอ่ะ
อย่างงอนสิคะคุณมีมคุณแม่อย่างงอน
มึงไม่ทำให้กูก็ไม่เป็นไรกูไม่สนใจ พอไม่ต้องมามีความหมายข้อแม้กับกูไม่ทำก็คือไม่ทำแค่นั้น
อุ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงมึงทำให้เขาหน่อยดีแม่เขาจะได้ไอ้นี่มึงรู้ไหมว่าเขานอนแล้วเขาเหงาแล้วเขาไม่มีเพื่อนคุยใครจะมาคุยกับเขาคนแก่อย่างเงี้ย
ผัวจะเอาก็ยังไม่มี
เอาโทรศัพท์มา
อะไร
โทรศัพท์ไง
มึงจะทำให้เขาทำไม
เอ้า
กูแกล้งเล่นเฉยๆเดี๋ยวเขาไม่ได้นอนมึงก็รู้ว่าเล่น TikTok มันคือคนที่เล่น TikTok อ่ะมันมึงเข้าใจปะไม่มีใครที่เล่น TikTok แล้วไม่ติดแม่นุ้งไม่อยากให้แม่ติด มันเพลิดเพลิน
ตกลงไม่ทำให้กูใช่ไหม เอาเงินกูคืนมาไอ้นุก
<laughs> หนูคือแม่ไป10,000แล้วนะ
หมื่นพ่อหมื่นแม่เหลืออีก10,000
แม่คะ
ไม่เอาเงินคืนมาเงินคืนมา เอาเงินมาคืนมากู
<laughs> อุ้ยตกใจอ่ะ แม่
เอาเงินมาคืนกู
สวัสดีจ้า
โล่ง
โล่งเลยใช่ไหมหายใจออกมา
โล่งเลยพี่นุกเอ้ยตู้ 3 ใบ
อืม
4 ใบ
แม่เขาจะเล่น TikTok เบส
เอาจริงเหรอแม่
มันไม่ขึ้นให้อ่ะมันไม่ทำให้อ่ะ
แม่พี่นุกกดตังมาแสนนึง
นั่น
<laughs> บ้าอีดอกเบสอีเหี้ยนี่แกล้งกู
เอามาคืนกูเลย
แม่พี่นุกกดเงินมาแสนนึง
ดีๆ เดี๋ยวเขาก็ด่ากู
ไปธนาคารไทยพาณิชย์มา
มันนานๆอย่างนี้มันไป
ผัวโอนมาให้แล้วผัวโอนมาให้แล้ว
นี่อารมณ์ดีนะไอสัตว์เนี่ยเอามาคืนกูเลย
แม่หนูขอกินน้ำหน่อยนะอยู่น้ำผัวโอนมาให้แล้ว
หัวโอนมาให้เป็นแสนแต่ติดหนี้กูแค่ 10,000 เดียว
แม่ นุ้งมีเงินเป็นแสนที่ไหนนุ้งมีเงินเป็นแสนนุ้งไม่ให้แม่อยู่แบบว่าโกโลโกโสอย่างนี้หรอกนุ้งให้แม่อยู่คฤหาสน์
คฤหาสน์โคตรพ่อโคตรแม่งแสนเดียวกูอยู่คฤหาสน์
ถ้านี่ขนาดนุ้งมีนุ้งกี้ยังไม่มีเงินเป็นแสนนุ้งยังเป็นลูกกตัญญูกตเวทีขนาดนี้เหรอแม่
แม่จะดูได้ไง TikTok มันมีแต่ผู้ชาย
กูชอบไง
<laughs> มันมีแต่ผู้ชาย
ก็กูชอบอ่ะ
มาเร็ว
เบส
ผู้หญิงมันก็ต้อง
นะ
ไม่ต้องสมัคร TikTok ให้แม่นะห้ามนะ
เพราะว่าเดี๋ยวแม่ดูฝรั่งใช่ไหม
เดี๋ยวได้ดูฝรั่งดอก
เอาไปเถอะไปออกจากบ้านกูไปทั้งสามคนเลย กูอยู่ของกูคนเดียว
แม่ทำไมไม่ยอมแม่สมัครเองนี่แม่แบบว่าแม่เก่งทุกเรื่องอ่ะ
กูทำไม่เป็นเว้ย
เอาเรื่อง เอาเหรอ
เนี่ย TikTok อ่ะ แม่ดู TikTok แล้วครับเพื่อนๆมันจะมี
นี่เหรอ
TikTok แบบสัตว์มันเป็นแม่เป็นคนที่รักสัตว์มันมี TikTok มันเลือกจำเพาะได้แม่
แล้วมึงพูดทำไมมึงไม่ทำให้กู
นุกไม่อยากทำ
ไม่ทำก็ไม่เป็นพอจบ
อุ้ยแม่งอนอุ้ยงอน
มันเลือกไม่ได้พี่
อุ้ยแม่งอนแล้วอ่ะเพื่อนๆดูดิ
ทำโคตรพ่อโคตรแม่กู ยากินไปตายไหม
อุ้ยแม่อยากฆ่าตัวตายด้วยยาแก้อักเสบ แม่อยากฆ่าตัวตายด้วย
ของกู
การกินยาแก้อักเสบนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นุกกี้ก็มาเจอกันนะคะบอกว่าแล้วไงว่าเดี๋ยวประมาณต้นเดือนนุกกี้จะมาถ่ายคลิปคุณแม่เทพนุกกี้ถ่ายไปเยอะแล้วนะแม่เทพงอน แม่คุยกับนุกก่อนอย่าเพิ่งงอนเดี๋ยวนุกสมัครให้ จะเอาติ๊กกี่ TikTok บอกมาจะเอากี่ติ๊ก มือดู เพื่อนๆแม่ไม่คุยกับนุกแล้ว แม่ อุ้ยตายแล้วแม่อยากฆ่าตัวตายอยากแก้อักเสบนะนุกกลัว เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นุกกี้ย้ายมาอยู่บ้านใหม่แล้วนะคะเป็นบ้านนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแจกแจงนะคะขายของยังขายของอยู่ค่ะแต่ตอนนี้คุณดอยยังไม่ขายนะคะเพราะเนื่องจากว่าอะไรยังไม่ลงตัวของมันเยอะมากเลยนะคะนะนี่ใช่ไหมแม่แม่คะ อีแชมป์มึงสมัคร TikTok ให้แม่เลยอีดอก แล้ว
เขาจัดคงจัดของทำงานเรียบร้อยก่อนไม่งั้นงานไม่
แม่ทำงานให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้เป็นเด็กดีนะ
ไม่งั้นงานไม่เดิน
อีลูกเลว
ทำงานก่อนนะแม่อย่าเพิ่งเล่น TikTok เดี๋ยวงานไม่เดิน
ย้ายมาจะเป็นสิ้นเดือนแล้วยังอะไรไม่เสร็จเลยเล่นโทรศัพท์เนี่ย
เห็นไหมหนูบอกเราไม่ให้อยากเลยให้แม่เล่นโทรศัพท์เพราะแม่เล่นโทรศัพท์แล้วแม่ติด แม่
เล่นไม่แตกไม่สัตว์ ให้กูเล่นโทรศัพท์ เดี๋ยวกูจะดึงไม่แตกออกมาทีละนิดทีละนิด
แล้วมึงจะไปบอกเขาทำไมเขาติดเนี่ย
ฮะโอ้โหแชมป์ผู้ชายมาตั้ง5 คนเขาไม่รู้มั้งน่ะ
มึงก็บอกว่ามาต่อท่อ
ต่อท่อหี
อ๋อพ่อมึงเหรอ บอกนี่ชัดๆ
เขารู้อีดอก หนูไม่อยากให้แม่เล่นโทรศัพท์แล้วสายตามันไม่ดี
ก็เรื่องมึงไม่กูเล่นกูก็ไม่เล่นกูไม่ง้อ
กูไม่ก็
หูตัวเองยิ่งไม่ดีอยู่
เออ
แล้วเปิดโอ้โหก็คือเมื่อคืนก็เปิดขนาดป่วยฉันยังได้ยินอยู่ชั้นสอง
ใช่เปิด
เปิดอะไร
เปิดเล่นอะไรโทรศัพท์
โทรศัพท์เมื่อวานนั้นน่ะ วันแรกๆไม่ใช่เมื่อวานวันนั้นโอ้โหดังไปถึงนู่นเลยอะไรว่าแม่ไม่หลับไม่นอน
กูจะนอนน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ
มันร่างกายมันจะป่วยมันจะไม่แข็งแรง
อ๋อ วันนั้นไอ้โหน่งกับเมียมันเปิดสองเครื่อง
เขาไม่อยู่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้นุกกี้ขอมาทักทายแค่นี้นะคะต้องขอโทษจริงๆนุกกี้ยังไม่ได้อ่านเม้นต์นะคะเพราะว่าเนื่อง
แฟนคลับ ฟังลูกนะแค่บอกให้มันจูนเข้าให้แม่มันไม่ทำลูกขี้อ่ะ
<laughs> อุ้ยตายแล้ว
ลูกเวน
แม่เขารักหมามากกว่านุกอ่ะเอาบุษบาขึ้นหน้าจออ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วไอ้เหี้ยอะไรน่ะ
แม่เอ้ยแชมป์ตกใจหมดเลยมึงอย่าทำแบบนี้ดิ
เอาไป
ใบพามันไปฉี่ไปเอาบุษบาพาเพลิ
พาไปฉี่อะไรล่ะมาใส่แพมเพิร์สอยู่
น เอาใส่แพมเพิร์สดองมันเด็ก เพื่อนๆคะ เดี๋ยวนุกกี้จะสมัคร TikTok ให้คุณแม่ค่ะนุกกี้สัญญา
เอาเร็ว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 
ทำยังไงอะแม่
โอ้โห เขียนไม่แตกกูดีใจ
สมัคร TikTok ใช่ไหมอยากเล่นใช่ไหมแม่ แม่เห็นทำไมแม่ทำไมแม่อยากเล่น TikTok แม่ไปเห็นใครเล่นคะ
ไม่รู้เดี๋ยวถ้าเกิดได้ยินเสียงเล่น TikTok เราพิมพ์กดสวิตช์ลง
อะไรนะ
ต่อเน็ตไงปิดเลย
อะไร อะไรนะ
ก็ถ้าเกิดเล่น TikTok ตอนคือว่ากดสวิตช์ปิดเน็ตเอา
อุ้ยแม่ทำไมแชมป์ใจร้ายกับคุณแม่อย่างเงี้ยคะ แม่ไปดูใครเล่น TikTok มาแม่ถึงบอกว่าแม่ให้นุกมาสมัคร TikTok ให้อ่ะ
โอ้กูไม่ทวงเงินอีก10,000คืนน่ะเพราะบุญเท่าไหร่นะไอ้สัส มึงก็10,000เอามาคืนกู
เออเดี๋ยวนุกคืนให้แม่นุกไม่อยากให้แม่เล่น TikTok นุกเป็นห่วงสุขภาพลูกตาแม่นะ
ไม่ต้องพูดมากนะป้าไปไม่ทำกู
อุ้ย งอนแล้วอ่ะ
เล่นอย่างอื่นก็ได้กูไม่งอนหรอกคนอย่างกูงอนไม่เป็นด่าก็ด่าเลยไอ้สัส
แม่เขาจะเล่น TikTok นะคะเพื่อนๆ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณแม่เทพด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์รัวๆเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์รัวๆให้คุณแม่หน่อยนะคะ อ่ะ <laughs> แชมป์อีดอกแม่เขางอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาไม่คุยกับกู4 วัน 5 วันไม่ได้นะ
มันก็ทำให้เขาผิดหมอจะทำให้ครับ
กูทำเป็นที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวทำเองกินข้าวอยู่
จัด
โอ้โห นี่มึงเป็นแม่หรือมันเป็นลูกอ่ะ
ได้ไม่ได้แม่เขาไม่สอนให้เล่นข้าวตอนกินข้าว
แม่ อะไรนะ
พ่อแม่ไม่ได้สอนให้เล่นโทรศัพท์ตอนกินกับข้าว
เออเห็นไหมแม่ พ่อแม่เราไม่เคยสอนให้เล่นโทรศัพท์ตอนกินข้าว
ไม่งั้นมันไม่เสร็จ
แม่ ไอ้แชมป์มันทำกับแม่เหมือนแม่ไม่ใช่แม่เลยอ่ะ
ก็กูไม่ใช่แม่มึงไง มันไม่ออกไม่ได้ออกรูหีกู
แม่
มันแบ่งจำแนกออกจากท้องกู
มันนิสัยแย่มากเลยนะแม่ไอ้แชมป์มาดูมันทำหน้าทำตาสิแม่
ก็พอกันกับมึงนั่นแหละ
<laughs>
ข้าวก็กินเหลือ
แม่อยากกินข้าวเหลืองงี้สิคะพระแม่โพธิ์ศพนะ
กูแดกไม่ลง
<laughs>
ตัดบทได้แบบว่า
กูแดงไม่ลง
เออตัดบทได้แบบโอเคกูไม่แดกอะไรอย่างเงี้ย
ย้ายแล้วนะคะนุกกี้ย้ายบ้านมาแล้วนะคะก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวต้นเดือนเดี๋ยวจะถ่ายคลิปคุณแม่เทพให้เพื่อนๆได้มาสนุกกันวันนี้นุกกี้ก็มาแล้วนะเอาเป็นว่านุกกี้เดี๋ยวนุกกี้ให้คุณแม่เทพแชมป์มึงสมัคร TikTok ให้แม่นะ
เออเดี๋ยวมาให้คนเข้ามา
เพราะว่าตอนเล่น TikTok กูจะแอบถ่ายแม่เลย <laughs> เพราะแม่เขาหัวเราะแม่
เกลียดแล้วมัน
กูเชื่อเหอะแม่เขา
TikTok มันเป็นอะไร
แม่มันเป็นแอปที่มันแบบว่ามีรวมสัตว์โลกสัตว์เลี้ยงแล้วก็รวมคนที่เขามาเล่นกันแล้วมันจะดูเพลินมากแล้วมันแก้เหงามากเวลาแม่เบื่อเบื่อแม่เครียดอย่างเงี้ยแม่ดูได้อะเข้าใจปะ
สมควรทำให้กูไม่ทำลูกเคยมาเล่นกับกูที่ไหน
อุ้ย กู
อย่างน้อยๆกูเล่นกับสัตว์ในนั่นน่ะ
นะแล้วบางทีอ่ะเวลาช่วงที่คุณแม่คิดถึงคุณพ่อ
โอ้ยส้นตีนเลิกพูดเลยนะ นี่อ่ะ
แม่อาจจะเล่น TikTok อ่ะแก้เหงาไปก่อนก็ได้นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวนุกกี้จะสมัคร TikTok ให้คุณแม่เทพเพื่อนๆรอติดตามนะคะว่าตอนที่คุณแม่เทพเล่น TikTok อ่ะคุณแม่เทพจะทำหน้าร่าเริงขนาดไหนนะคะใครที่ชอบคุณแม่เทพนะคะชอบสีหน้าคุณแม่เทพอันสดใสร่าเริงในวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ดูหน้าขมวด เดี๋ยวสมัครให้ไอ้แชมป์มึงอย่าแกล้งแม่ได้ปะ
อืม
สมัครให้หน่อยแล้วดูหน้าเขาดิไปสระอีแล้วนะ มึงเคยเห็นสระอีไหม สระอีหน้าเบ้เบ้บิบิ
นอนก็นอนคนเดียวอยู่ก็อยู่คนเดียว
นอนคนเดียวยังไงมันจะมานอนรวมกันที่แม่
มันจะนอนรวมกันได้ไงแม่ตัวก็ใหญ่กัน
ตัวก็ใหญ่
ใครบอกไอ้เหี้ยตัวกูนิดเดียว
เดี๋ยวทำให้แม่นะคะเพื่อนๆรอติดตามคุณแม่เทพเล่น TikTok นะคะรอคุณแม่เล่น TikTok นะคะนุกกี้จะมาแอบถ่ายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ไอ้เวสทำเป็นก็ไม่ทำให้กู
หนูไม่รู้เรื่องเลยเรื่องนี้หนูขอพักออก
<laughs> อีเบนก็กลัว
อ๋อ
โอเคค่ะแม่ไปแล้วนะคะเพื่อนๆแม่บ๊ายบายแฟนคลับหน่อยแล้ว
ไม่
ไม่ โอเคค่ะเพื่อนๆคุณแม่เทพ อันนี้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวจัดอีสัตว์นี้หน่อย
เขาไม่ใช่เขาไม่ได้พูดถึงไอ้เนา เขาหมายถึงไอ้นั่น เขาไม่ได้ว่า
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมดูมันดิมันบอกมันทำไม่ได้เห็นไหมแต่มันจับโทรศัพท์มันมึงทำโทรศัพท์กูครั้งเดียวก็จบแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มึงแกล้งแม่กี่แชมป์เฮีย
กูโคตรเกลียดมากเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
มึงทำให้กูมึงวางของมึงมึงก็จบแล้วไอ้แชมป์มึงชอบให้กูด่า
ฉันทำงาน
ทำงานเหี้ยอะไรล่ะ
ทำงานเคลียร์งานอยู่
เพื่อนๆงอนแม่งอนจริงนะ เดี๋ยวทำให้
เดี๋ยวโทรศัพท์ที่ใครเป็นคนซื้อให้กูกูจะไม่ใช้กูจะไปซื้อใหม่เงินกูมีมาแล้วมาเต๋อ
ใจเย็นๆ
คอยดูดิ
โอเคค่ะเพื่อนๆเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆแม่เทพเขางอนจริงๆค่ะเดี๋ยวเขารอ TikTok นะคะเดี๋ยวเราจะมาดู feel คุณแม่เทพอีกทีนะคะว่าเล่น TikTok เป็นยังไง อีแชมป์ แม่อีแชมป์มันทำหน้าเยาะเย้ยใส่แม่อะ
หน้าเหมือนหมีปากรูหีกู แก้มมันนั่นลิ้นหี
มึงทำหน้าเยาะเย้ยใส่แม่ดิ
หน้าผากโหนกหีกู
ทำหน้าเยาะเย้ยใส่แม่ดิ โอเคค่ะไปแล้วค่ะเพื่อนๆเจอกันนะคะเดี๋ยวสมัคร TikTok ให้คุณแม่เทพก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ แม่เทพไม่บายแฟนคลับเลยนะ เดี๋ยวรอแม่เทพรอได้ TikTok ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่เทพคงมา say hi นะจ๊ะบ๊ายบาย